สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผม โอ้โหเรามีรถเครนป่ะท่านผู้ชม เรามีรถเครนป่ะเนี่ย โอ้โหนี่ทางมันอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วผมวิ่งเป็นอะไรตรงนั้นผมเพิ่งมองเห็นทาง มันตรงมานี่โอ้โห โอ้โหทางมันตรงมานี่เพิ่งมองเห็นทางอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมและในวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาช่วยกู้รถคันนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม โอ้เรามีเครนบ้างไหนขออนุญาตดูก่อนนะ มีเครนหรือเปล่าเนี่ย เครนอะโอ้ผมว่าผมลงไว้อยู่นะ เฮ้ยนี่ไง อันนี้เครนใช้ได้ปะเอ้ยนี่ไงนี่ไงเครนอะ ดูหน่อยนี่ โอ้เครนเป็นอ๋อเครนไปแบบติดหัว เฮ้ยสวยดีนะคันนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวซะด้วยนะท่านผู้ชม ไหนดูดิมีเครนโอ้ เฮ้ยผมว่าผมมีเครนที่มันดีกว่านี้นะเดี๋ยวดูไหนดูดิเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปดูก่อนนะ นี่ก็ได้อยู่นะ ผมว่าผมมีเครนอยู่นะผม เข็นผ่านหูผ่านตาอยู่นะ หรือว่าผมไม่มีวะหรือว่าผมคิดไปเองวะท่านผู้ชม โอ้โหไม่มีว่ะ ไม่มีครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมน่าจะไม่ได้ ลงมอดไว้เนาะ อ้าวงั้น ผมก็ต้องใช้เป็นเครนคันนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชม โอ้โหเล็กเกินมันจะขึ้นได้ปะเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้งเนาะลากได้อยู่แล้วแหละมันลากได้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวเอาคันนี้ไป เครนเก่าๆนี่แหละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวซื้อไปเลย อันนี้คืออะไรวะ อ๋ออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ต้องเอานี้ ซื้อไปเลยท่านผู้ชม เอาละผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วเอาแต่งซะหน่อยอะเอาหน่อยเอาปิดกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนเอาละ เครื่อง แต่งองค์ทรงเครื่องโอ้โหโอ้โหอันนี้คืออะไรอะล้อ เฮ้ยล้อนี้ ลุยโคลนได้ดี อันนี้เชือก อันนี้แต่งอะไรไม่ได้ครับมันเป็นรถเครนอยู่แล้ว อันนี้ท่อครับท่านผู้ชมครับขอแบบลั่นๆหน่อยแล้วกันนะ บื้อบ้ามสเบ้ กระจังหน้าอันนี้ล้อแม็กแม็กเหลืองอะไรดีละ สี เหลืองๆนี่แหละ เออสีนี่สวย ข้างหน้า โอเคหมดครับท่านผู้ชมครับมา เดี๋ยววันนี้จะพาไปช่วยอ๋อเคนสีเหลืองกับเสื้อสีเหลือง ไปครับท่านผู้ชมครับนี่ดูกัน โอ้แรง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 เดี๋ยวนะ คือเอาไปนี่คือมันใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูดิ จะใช้งานได้เปล่าเนี่ย ไม่ใช่เอาไปใช้งานไม่ได้นะ ฮะจริงๆด้วยท่านผู้ชม ใช้งานไม่ได้ เอาดี อันนี้คือ reset เอาดีๆ โอ้ใช้งานไม่ได้ว่ะ ว่าแล้วต้องใช้งานไม่ได้ ว่าดูแปลกๆว่ะ ดูแปลกๆเนาะ โอเคผมหาคันอื่นแป๊บโอเคครับท่านผู้ชมผมนึกออกแล้วครับผมจะใช้เป็นรถคันนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม คือผมหานานแล้วมันไม่มีเลย <coughs> ผมใช้เป็นรถคันนี้แล้วก็จะใช้เป็นตัวแต่จริงมีตัวสไลด์รถด้วยนะ แต่ผมจะใช้ในการเป็นไอตัวยกนี้แทนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมคือรถคันนี้ผมเพิ่งลงมอดมาแล้วก็เดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะครับ เครื่องขอเป็นแรงๆเลยแล้วกันนะครับนะ เกียร์ไม่เอาโชคอัพมา ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสำหรับเรื่องเงินนะครับท่านผู้ชม ผมจัดให้ได้ตลอดครับท่านผู้ชมครับนะ เรื่องเงินผมไม่มีปัญหาครับ อันนี้ล้ออะไรมาก็ได้มา โอเค โอเค โอ้ว้าวมีล้ออะไรให้ด้วย ว้าว ชัดดอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะติดตั้งเป็นตัว เนี่ยตัวนี้จะติดตั้งเป็นตัวนี้ละกันนะครับท่านผู้ชม อู้แต่งได้อย่างเยอะเลยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห แต่งไฟได้ด้วย เชดดอ โอ้ข้างบน เชด มีแต่ลมด้วยไหม ว้าวมีโอ้โหมีหลายอย่างมากท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้กระจังข้างหน้าเขาเรียกว่ากันชน อุ้ยสวย สวยจัดเลยเนี่ย โอ้โห เวอร์โอ้โห สวยจัดเลย อยู่ใน SnowRunner ก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนนะ ถังน้ำมัน ขอเป็นเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ เอาละ อันนี้ล้ออันนี้คืออะไรอ่ะ ฟรี ไม่เป็นไร อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหท่อข้างหลังท่านผู้ชมท่อ ขอเป็นแบบโบดบาดโบดบาดเลยแล้วกันนะ บึมบัมซัมเบ้อะไรเงี้ยแม็กครับผม สีขาวผมว่าสวยอยู่แล้วนะ ว้ายสีแดง อุ้ยสีนี้สวยโอ้สวยจัดเอาเลยเอาเลยครับผมเอาเลย ภายในครับผม แต่งได้ไม่ค่อยเยอะ ว้าผ้าม่านโรงแรมหรู ว้าเอาอะไรก็เอามาเถอะมา จะได้ไม่ต้องแต่งเยอะมา อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห มีปูด้วย มีวัวด้วยเว้ย โอเคปะ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ โอเคพร้อมกู้ภัยแล้วครับ แล้วมันใช้ยังไงวะ โอ้ไปก่อนค่อยว่ากันแล้วกันนะ ไปก่อนค่อยว่ากัน สถานที่ที่เราจะต้องไปนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กาลาดบริเวณตรงนี้นะท่านผู้ชมครับ เราจะต้องเดินทางมาตรงบริเวณตรงเนี้ย คิดว่ามันใกล้หรือมันไกลอ่ะไกลชิบหายเลยโอ้โหเราไม่สามารถอ้อมมาฝั่งนี้ได้ด้วยนะ โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ไป พร้อมกู้ภัยครับไปครับผม โอ้โหแล้วรถเดินอย่างนี้ มันสามารถวิ่งได้กี่ล้อล่ะ สามารถวิ่งได้ทุกล้อเลยนี่ว่า โอ้ดูไฟว่ะสีอย่างสวยอ่ะ มองอย่างสมจริงอะขับขวาซะด้วยโอ้โห ดูแล้วดูภายในดิ ขับขวาซะด้วย สมจริงครับเหมือนเมืองไทยเลย ออกแต่เช้าเลยครับออกกู้ภัยวันนี้ครับออกแต่เช้าเลยครับผม เดี๋ยวผมเปิดตัวให้น้องเขาสักนิดนึงนะครับสำหรับรถคันนี้ครับเพราะว่าผมเพิ่งลงมาครับ โอ้โหโอ้โห อันนี้ไม่ได้วิ่งสี่ล้อนะไม่วิ่งทุกล้อนะวิ่งแค่ข้างหลังนะครับ โอ้ ไปดูกันเปล่า ใจเย็นๆทางนี้เสี่ยง เสี่ยงมากครับทางนี้เสี่ยงจัดๆเลยเนี่ย โอ้โห ไปครับรถกู้ภัยเรา โอ้โห โอ้ดูเวลาผมเหยียบดิ ควันแบบพุ่งปื๊ดขึ้นเลยอ่ะเฮ้ย สุดยอดอย่างชอบเลยว่ะ เดี๋ยวไปเปิดตัวที่ใกล้ใกล้ถึง แต่รถเขาแรงอยู่นะดูแรงขนาดไหนจะสู้ตรงนี้ได้เปล่าครับ ขออนุญาตมาทางนี้เลยแล้วกันนะ เปิด4ล้อไปเลยเปิดล้อหน้าช่วยด้วยโอ้โห โอ้ยขับขวาผม โอ้ โอ้ย โอ้ดูเขาหมุนดิ อย่า โอ้โหวันนี้ออกแต่เช้าเลยครับ อ่ะเบี่ยงมาฝั่งนี้หน่อยอันนี้เปิดล้อหน้าวิ่งช่วยด้วยนะครับ ขับขวาสมจริงมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหดูกระจกดิท่านผู้ชม นะเปิดแค่ล้อหลังนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งโคลนแล้ว ประหยัดน้ำมันครับผม <laughs> ประหยัดน้ำมัน ออกกู้ภัยแต่เช้าเลยวันนี้โอ้โห เอา โอ้ขึ้นเนินไม่ไหวว่ะ เปิดล้อหน้าช่วยหน่อย กดตัว E นะครับในการเปิดล้อหน้าช่วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับผมโอ้โหหลุม โอ้ยหลุมอย่างนี้ข้างหน้ากระจังหน้าเราไปเลยมั้งเนี่ย โอ้ดูล้อลอยล้อลอยอ๋อไม่ได้นี่ว่ามันล้อมันจะลอยให้นะครับ โอ้ยทางข้างหน้านี่ดิเราจะไปได้หรือเปล่ามันเป็นบึงอ่ะ อ๋อเราอ้อมได้หรือเปล่าวะ น่าจะอ้อมได้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันไกลอะไม่เอารถเราแรงอยู่แล้วนะ <laughs> กลัวอะไรครับผม ไปเอาออกกู้ภัยแต่เช้าเลยครับ รถแรงสักอย่างกลัวอะไรครับผม เว้อต้นไม้ โอ้โหเอ้ยจัดไปหนึ่งดอก โอ้ ไหวเปล่าเปิดล้อหน้าช่วย ลงแล้วครับโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่เปล่า เอาไม่อยู่จริงอ่ะ เอาไม่อยู่จริงว่ะทุกคน โอ้โหเอาเขาไปอยู่เลยว่ะ อุ้ยโอ้โหบีบแต่ทีเดียวโอ้โห อันนี้ก็เพื่อมเลยอ่ะ คือเราต้องลากมาซ่อมด้วยนะครับทุกคนสำหรับรถคันนั้นนะ12 ล้อที่เรา ไปติดน้ำอ่ะ ไปจมน้ำอ่ะ เครื่องพังเลยเราต้องเอามาซ่อมด้วย เราขับขวาซะด้วยนะ ดูในกระจกเอานะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหผมว่าน่าจะกินมันจัดๆอ่ะโอ้โหดูน้ำมันมันลดดิท่านผู้ชม โอ้ย ดึงช่วยหน่อยดึงช่วยหน่อย มีตัวดึงช่วยก็ ไม่ต้องออกแรงมากครับผม มีตัวดึงช่วยนะครับไม่ต้องออกแรงมากครับ เฮ้ยทำไมมันไม่บ่ายสักทีวะ8 โมงแล้วนี่วะ ทำไมมันยังดูมืดๆอยู่เลยอ่ะ เกมนี้เขาติดมืดครับต้องให้เขาไป เขาติดมืดครับผม โอเคเราใกล้ถึงแล้วนะเนี่ยเราเดินทางมาแป๊บเดียวเนี่ย โอ้คน แอ่งน้ำครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจำทางไม่ได้ว่ะทุกคน เราต้องออก เราต้องออก ขวานะครับออกขวาซอยนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมโอเคไป ออกขวาซอยนี้นะครับทุกคน ซอยไหนวะเนี่ย ก็ซอยนี้ดิจะซอยไหนอะ <laughs> ก็ซอยนี้แหละ หินเหยียบหินไหมเนี่ย ติดหินไหมเนี่ยโอ้ย นี่คือภายนอกของรถนะโอ้ยเหยียบหินเต็มๆเลยว่ะ โอ้ยปรบมือให้น้องเขาหน่อยครับท่านผู้ชมครับโอ้ย เดี๋ยวนะผมดูทางก่อน แล้วก็ตรงไปซอยนี้ถูกแล้วไปทางนี้ถูกแล้วโอ้โหเข้าป่าไปเลยอะเข้าป่าไปกู้ภัยอะท่านผู้ชม โอ้ยรักพวกพ้องครับผมรักพวกพ้อง โอ้ยหลุมหลุม หลุม โอ้นี่ทางน้ำไหลนะเนี่ย ทางน้ำไหลว่ะ โอ้โหดูควันว่ะ เออไหวไหมเนี่ยโอ้รถแรงจริงครับ ยอมรับเลยรถแรงจริง แรงจริงๆครับทุกคนครับ อันนี้รถไฟก็ตกรางอีก แม่เสียงเบรกเขาดีจริงๆ เอาไปอันนี้เราเลี้ยวขวานะครับทุกคน แต่ว่าเราต้องระวังรถไฟนะครับ ปึ๊บ ข้างล่างมีสัญลักษณ์รถ พังอยู่คืออะไรวะน่ะ โอ้ต้นไม้ต้นไม้ไม่ดูเลย โอเคไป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 16 นาทีแล้วยังไม่ได้กู้ภัยเลย น่าจะเป็นวิดีโอหน้าแล้วท่านผู้ชม ผมเล่นเพลินจัดเลยมันเล่นดีจริงๆครับ เล่นมันจัดเลยอ่ะ ดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะ โอเคเราตรงไปเรื่อยๆครับเราใกล้จะถึงแล้วครับผม มีหลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าชอบดูมุมมองภายในครับ ผมก็เลยจัดให้รัวๆเลยครับผม เราไปทางนี้เลยแล้วกันเนาะ โอ้โห นี่คือมันหน้ามันเหมือนสแกนเนียมากเลยอะ เนาะ โอ้โห ชอบจัดเลยว่ะรถคันนี้ คือแต่ว่าผมชอบรถคอกคันนั้นมากกว่านะ ไปครับทุกคนนะครับโอ้โหดูบีบแต่แต่ละที ไม้สะเทือนอะ สุดยอด เวลิกูดเลย ไปครับใกล้ถึงแล้วเข้าป่าตรงนี้ไปก็ถึงแล้ว มาถึงแล้วครับ คือมันมีทางไปอยู่นะแต่ผมมองไม่เห็นทางเรามาช่วงประมาณช่วงเวลาไหนวะ อู้แล้วเราจะลากขึ้นนี่ได้ไงวะ เดี๋ยวนะมันสามารถที่จะ ลากไปข้างหน้าได้นะ แต่ว่า ลากไปข้างหน้าได้ <laughs> เราจะไปยังไงวะอ๋อเราต้องลงทางนี้โอเค โอเค เพื่อที่เราจะเอามาซ่อมบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปลากไปข้างหน้าก็ได้ เนี่ยมันมีทางไปอยู่นะแต่ว่าผมเลี้ยวก่อนน่ะ เฮ้ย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 ผมว่าไม่ work แล้ว หรือว่ามันได้อยู่วะ ได้อยู่นะมองเห็นดินอยู่เนี่ย เฮ้ยไปชนลึกลงกว่าเดิมอีก โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวติดตามต่อในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับการกู้เนาะ ไปครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวผมถอยผมลากขึ้นมาก่อน เฮ้ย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  กลับรถก่อนนะกลับรถก่อน โอ้โหดูควันเลย ควันหาย ดูดูดู โอ้โห ดูนะดูควันนะ เฮ้ย เอ้ย ไปวิดีโอหน้าเจอกันสวัสดีครับ